สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิป Pick a Deck นะคะ เราจะมาพบกันในหัวข้อคำทำนาย คนรักเก่าที่คุณยังคิดถึงเขาอยู่ คุณกับเขาจะได้กลับมาคบกันอีกหรือไม่นะคะ มีไพ่เลือกทั้งหมด2กองนะ ไพ่กองที่1และไพ่กองที่2ค่ะ คนรักเก่าที่คุณยังคิดถึงเขา คุณกับเขาจะได้กลับมาคืนดีกันหรือไม่นะ ไพ่กองที่1กองที่2นะคะ ถ้าเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายกันนะ สวัสดีค่ะ ชาวกองที่1นะคะ คนรักเก่าที่คุณยังคิดถึงเขาอยู่นะ คุณกับเขาจะได้กลับมาคืนดีกันหรือไม่ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1เรามาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาในอดีตที่ผ่านมานะ มันมีการจบสิ้นกัน มันมีการเดินหันหลังให้กับกันนะ ได้ไพ่8เหรียญ ความสัมพันธ์นี้คุณกับเขาคบกันมาได้ระยะหนึ่งเลยนะเขาเรียกว่าใช้เวลาในการคบหากันมาค่อนข้างจะยาวนานนะ มันดูเหมือนจะไปได้ดีด้วยนะ แต่มันก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นจนได้นะคะ ในความสัมพันธ์ จะเป็นความสัมพันธ์ที่ คุณกับเขาอาจจะเคยผ่านเหตุการณ์ในเรื่องของการรักๆเลิกๆกันมาด้วยนะ ที่ผ่านมานะอาจจะมีปัญหาเรื่องนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็จะเป็นรักเขาเรียกว่าบางคนอาจจะเจอรักต่างวัยนะ รักที่มีวัยที่ต่างกันอายุที่ต่างกันนะคะ ได้ไพ่สี่ไม้ ช่วงเวลาที่คบกันในเวลาที่ผ่านมาเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างมีความสุข แล้วก็ได้ไพ่เดอะซัน ความสุขในความสัมพันธ์นะคะ และอย่างที่บอกว่าคุณกับเขาเนี่ยเป็นคู่ที่อาจจะมีปัญหาระหองระแหงกันแล้วก็เลิกกันแล้วก็กลับมาคบกันใหม่ นะ ในอดีตที่ผ่านมาในความสัมพันธ์ของคุณ หรือคุณอาจจะคบคนแดนไกล นะ อาจจะเป็นคนแดนไกลหรือคนที่มีเวลาที่แตกต่างกันนะคะ เราอาจจะเป็นกลางวันก็เป็นกลางคืนอย่างเงี้ยนะ แต่มันระยะทางในเรื่องของเวลาที่ต่างกันมันก็ไม่ใช่ประเด็นไม่ใช่ปัญหานะ เพราะสุดท้ายแล้วคุณกับเขาก็จะสามารถปรับจูนเวลากันได้นะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าแล้วตัวเขาในเวลานี้เป็นเช่นไรบ้าง หลังจากที่ห่างกันไปตอนนี้เขาเป็นเช่นไรบ้าง ในใจเขาก็ยังมีคุณนะ ในหัวเขาก็ยังมีคุณอยู่ตลอดเวลานะ คิดวนเวียนถึงเรื่องคุณอยู่เรื่อยๆเลยนะเขาเรียกไม่สามารถที่จะเอาคุณออกจากหัวเขาได้นะ ได้ไพ่ Temperance อีกเนี่ยเขาคิดวกวนถึงอยู่ คิดวกวนถึงแต่คุณอยู่ตลอดเวลา นะคะ อยากจะกลับมานะอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกอยากจะกลับมาขอโทษคุณอยากจะติดต่ออยากจะส่งข้อความมาหาคุณไพ่ขึ้นมาค่อนข้างชัดว่าคุณกับเขานะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลกันนะ เป็นคนที่อยู่ไกลกันนะ เขากำลังคิดนะคะเขากำลังคิดอยู่กำลังคิดกำลังหาทางอยู่ว่าจะเอายังไงดีที่จะกลับมาในความสัมพันธ์นี้นะความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะในเวลานี้ในใจเขาที่เขาคิดอยู่เขาอยากจะกลับมาหาคุณอยากจะกลับมาขอโทษอยากจะกลับมาปรับความเข้าใจกับคุณนะเขายังคิดถึงคุณอยู่เขายังมีคุณอยู่ในใจเขาตลอดเวลาและณเวลานี้นะถึงคุณกับเขาจะไม่ได้คุยกันแล้วหรือห่างกันเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้มีใครเป็นเพราะใจเขาก็ยังตัดคุณออกไปไม่ได้คุณยังอยู่ในความรู้สึกเขาตลอดเวลาคุณยังอยู่ในหัวเขาตลอดเวลานะแล้วตอนนี้เขากำลังพิจารณาว่าจะกลับเข้ามาขอโทษคุณยังไงดีจะกลับเข้ามาขอโอกาสจากคุณยังไงดีนะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะว่าแล้วนะคะ คุณกับเขาจะได้กลับมาคุยกันอีกหรือไม่จะได้กลับมาคบกันอีกหรือไม่ ได้ไพ่10เหรียญ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณอยู่ในสถานะการรักษาแผลใจ อยู่ในช่วงเวลาที่คุณกลับมารักตัวเอง ในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาคุณค่อนข้างคาดหวังในความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างสูงนะคุณอยากที่จะไปให้เขาเรียกว่าถึงขั้นที่แบบว่าได้แต่งงานสร้างครอบครัวกันอันนี้คือสิ่งที่คุณคาดหวัง แต่แล้วมันก็พลิกล็อกมันก็ไม่ได้เป็นไปตามที่หวังเพราะตัวเขาเองนะคะมันทำให้เกิดปัญหาขึ้นมานะอย่างที่บอกว่าในเรื่องระยะทางด้วยนะความไกลกันด้วยช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณหันกลับมารักตัวเองมาอยู่กับตัวเองมาดูแลจิตใจตัวเองนะคะ คุณกำลังคิดว่าคุณจะปล่อยมือไปเลยดีไหมในความสัมพันธ์นี้คุณไม่อยากยื้อไว้แล้วนะเพราะยื้อไว้แล้วมันก็มีแต่ความเจ็บปวดยื้อไว้แล้วมันก็มีแต่ปัญหา ได้ไพ่ควีนไม้ เขา จะเดินทางมาหาคุณ เพราะเขาไม่อยากสูญเสียคุณไปและเขากลัวที่จะเสียคุณไป นะเพราะฉะนั้นโอกาสที่คุณกับเขาจะได้กลับมาคืนดีกันมีค่อนข้างสูง นะคะมีค่อนข้างสูงเมื่อเขาคิดเขาตัดสินใจได้แล้วเนี่ยเขาจะรีบเลยนะคะเขาจะรีบมาหาคุณเลยเนี่ยเขาจะไม่ปล่อยเวลาทิ้งไว้นานนะและอย่างที่บอกว่าจริงๆคู่คุณกับคู่เขาเป็นคู่ที่มันมีปัญหาระหองระแหงกันอยู่ตลอดเวลานะมันเหมือนจะดีมันก็ไม่ดีมันเหมือนจะดีเดี๋ยวมันก็มีปัญหากันอีกมีเรื่องไม่เข้าใจกันอีกนิ่งเงียบกันไปแล้วก็กลับมาคุยกันอย่างเหตุการณ์ครั้งนี้ก็เหมือนกันนะคะมีปัญหาการต่างคนก็ต่างคิดถึงกันต่างคนก็ต่างเสียใจ นะแต่สุดท้ายแล้วพอได้ไปคิดทบทวนนะคะต่างคนต่างคิดทบทวนในที่ของตัวเองนะได้อยู่กับตัวเองพิจารณาตัวเองแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วก็กลับมาหากันนะคะกลับมาหากันกลับมาคืนดีกัน นะวันนี้อยากจะถามว่าแล้วการกลับมาครั้งนี้นะคะจะไปกันได้ยืดยาวแค่ไหนนะ ได้ไพ่ ควีนเหรียญคุณมีความรู้สึกว่า มาก็ได้ไม่มาก็ได้มีก็ได้ไม่มีก็ได้ ฉันไม่เดือดร้อนละฉันอยู่ได้ด้วยตัวฉันเองละนะ ได้ไพ่ Tower ได้ไพ่เก้าดาบ <coughs> คุณไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป คุณไม่ใช่คนที่อ่อนแออีกต่อไปคุณจะมีความเข้มแข็ง มีความสุขได้ด้วยตัวเองมีเขาหรือไม่มีเขาคุณไม่ได้ worry ละนะคะไพ่ Tower ไพ่เก้าดาบคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปณ วันนี้ณเวลานี้บอกเลยว่าคุณก็รู้ตัวว่าฉันไม่ได้เหมือนเดิมแล้วไม่ใช่นึกจะกลับมาก็มานึกจะไปก็ไปนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณรู้สึกว่า คุยก็ได้ไม่คุยก็ได้มีเขาก็ได้ไม่จำเป็นต้องมีเขาก็ได้คุณไม่ได้โหยหาเขาแล้วคุณไม่ได้โหยหาในความสัมพันธ์ครั้งนี้อีกแล้วนะ แต่ถามว่าคุณยังคิดถึงเขาไหมใช่คุณยังคิดถึงเขาอยู่นะคะคุณก็ยังมีเขาในใจอยู่เพียงแค่ว่าคุณกลับกลายเป็นคนที่เข้มแข็งมากขึ้นกว่าเดิมเท่านั้นเอง นะคะเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าเขามาแน่นอนนะคะ เขาจะเดินทางกลับมาหาคุณแน่นอนในความสัมพันธ์นี้นะแล้วเขาก็จะพยายามที่จะปรับ <coughs> ปรุงตัวเองนะคะพยายามที่จะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น นะพยายามที่จะไม่สร้างปัญหาเดิมๆให้มันเกิดขึ้นมาอีกแล้วนะเพราะฉะนั้นคนที่คุณ นะคนเก่าที่คุณยังคิดถึงเขาอยู่คุณกับเขาจะได้กลับมาคืนดีกัน นะแต่การกลับมาในครั้งนี้เขาจะสัมผัสได้เลยว่าคุณคือคนใหม่ คุณไม่ใช่คนอ่อนแอเหมือนเดิมละคุณจะเป็นคนที่หนักแน่นมากขึ้นมีเหตุผลมากขึ้นตรงนี้แหละที่จะทำให้เขากลัวแล้วก็ไม่กล้าที่จะทำตัวเหมือนเดิมอีกนะคะเพราะฉะนั้นคุณกับเขาจะได้กลับมา คบหากันนะคะจะได้กลับมาคืนดีกันนะคนเก่าที่คุณคิดถึงนะคุณกับเขาจะได้กลับมาคบกันอีกค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กล่องที่1ถ้าเรื่องราวนี้ตรงกับคุณนะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปหรือกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นค่าครูให้กับแม่หมอขอให้คุณได้สมหวังในความรักครั้งนี้นะเขาจะกลับมาหาคุณในไม่ช้านี้แน่นอนนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับชาวกองที่2นะคะ คนรักเก่าที่คุณยังคิดถึงเขาอยู่นะคะจะได้กลับมาคบกันอีกหรือไม่นะจะได้กลับมาคบกันจะได้กลับมาคืนดีกันอีกหรือไม่นะคะ คนรักเก่าที่คุณยังคิดถึงเขาอยู่นะคุณกับเขาจะได้กลับมาคบกันอีกหรือไม่นะเรามาตรวจเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์คุณกับเขาที่ผ่านมาในอดีต เป็นคู่รักที่ค่อนข้างหวานแหววลงตัว เป็นคู่รักที่มีความโรแมนติกกันนะเป็นคู่ที่ชอบใช้เวลาอยู่ใกล้ชิดด้วยกันนะ ได้ไพ่9ไม้ แต่ในขณะเดียวกันความสัมพันธ์นี้ก็เป็นความสัมพันธ์ที่มันมักจะมีเรื่องให้ไม่สบายใจเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะ อาจจะมีใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ทุ่มเทในความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างมากหรืออาจจะคาดหวังในความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างสูงนะจึงทำให้คุณมีความเครียดนะคะอาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้แต่ดูแล้วแนวโน้มน่าจะเป็นคุณนะที่มีการคาดหวังในความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างสูง มันก็เลยกลายเป็นความกดดันให้กับตัวเองนะสร้างความกดดันให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็ในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันอาจจะมีในเรื่องของบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะในอดีตที่ผ่านมา เขาอาจจะเป็นหนุ่มเจ้าสำราญเป็นคนที่ชอบเฮฮาชอบสนุกสนานนะคะชอบสังคมเป็นคนที่เพื่อนเยอะเป็นคนที่ชอบพูดชอบคุยหรือเป็นคนที่อาจจะ ติดออกจะหวานเสน่ห์นะ ได้ไพ่8ไม้ รักออนไลน์หรือเปล่าเอ่ยรักออนไลน์หรือเจอกันจากทางออนไลน์คุยกันทางออนไลน์หรืออาจจะเจอกันจากการทำงานการเดินทางก็เป็นได้นะระหว่างคุณกับเขานะ แล้วดูเหมือนคนคนนี้เป็นคนที่ชอบเดินทางด้วยนะ ได้ไพ่ The Star อาจจะเป็นคุณหรือเขาที่เป็นคนที่ดูดีเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์ ในความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะ ตามที่บอกว่าเป็นคู่ที่ค่อนข้างจะมีความรักที่มีความใกล้ชิดมีความลงตัวมีความโรแมนติกกันนะแต่การคาดหวังในความสัมพันธ์เนี่ยมันจะทำให้เรามีความเครียด นะคะ มันจะเป็นการสร้างความกดดันให้กับเขาไปในตัวด้วยเช่นกัน นะ แล้วก็คนคนนี้เป็นคนที่ยังรักสนุกอยู่ยังรักอิสระ ยังชอบที่จะสังสรรค์ชอบที่จะเฮฮาชอบที่จะอยู่กับเพื่อนๆนะ มันก็เลยอาจทำให้ความสัมพันธ์มันอาจจะเกิดปัญหาเกิดขึ้นนะคะในอดีตที่ผ่านมาคราวนี้เดี๋ยวเรามาเช็คว่าแล้วตัวเขาในเวลานี้เขาเป็นเช่นไรบ้างนะ ตัวเขาในเวลานี้เขาคิดและเขารู้สึกเช่นไรบ้าง เขาอยากจะมาง้อคุณ เขาอยากจะมาง้อคุณเพราะเขากลัวคุณจะมีใครเข้ามาเขากลัวคุณจะไปเริ่มต้นคนใหม่กับใครหรือกลัวว่าจะมีใครเข้ามาจีบคุณนะ เนี่ยเขาจะกลับเข้ามาง้อคุณนะคะ เขายังคิดถึงคุณอยู่ ได้ไพ่9เหรียญ เขามีความรู้สึกว่าในวันที่ไม่มีคุณเขารู้สึกว่าเขาเหงา นะคะ มีพร้อมทุกอย่างมีการงานมีการเงินที่ดีแต่ความรักมันขาดหายไปคนรู้ใจมันขาดหายไปนะ เขายังเฝ้ามองคุณอยู่ตลอดนะยังเฝ้ามองยังแอบมองคุณอยู่ตลอดเวลานะคุณอาจจะรู้ตัวหรืออาจจะไม่รู้ตัวก็ได้นะ สายตาของคนคนนี้ยังมองคุณอยู่ นะคะ เขาคิดเขารู้สึกเช่นไรกับคุณอีก เขายังคิดวนเวียนอยู่แต่เรื่องคุณนะคะ เขายังคิดวนเวียนอยู่แต่กับเรื่องคุณอยู่ตลอดเวลาได้ไพ่เดท ภายใต้ความนิ่งเงียบของเขาแต่ในใจเขามีความว้าวุ่น นะมีความสับสนอยู่ภายในใจเขาค่อนข้างมากทีเดียวนะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะแล้วนะคะ คุณกับเขาจะได้กลับมาคืนดีกันหรือไม่ ได้ไพ่ Judgment เมื่อกรรมยังไม่หมด เมื่อกรรมยังไม่หมดมันก็ยังไม่มีทางที่จะขาดจากกันนะคะไพ่ Judgment ไพ่ The Moon คุณเองคุณก็รู้สึกเหงารู้สึกเศร้ารู้สึกว้าเหว่เขาเองเขาก็รู้สึกว่าพอไม่มีคุณแล้วเนี่ยชีวิตเขามันเหมือนขาดอะไรไปนะ เขาอยากที่จะกลับมาหาคุณนะเพราะอย่างที่บอกว่าเขารู้สึกว่าทุกอย่างนะเขามีพร้อมแล้วนะ การงานการเงินเขามีความมั่นคงแล้วนะแต่พอในวันที่ไม่มีคุณแล้วเนี่ยเขารู้เลยว่าเขาขาดคุณไม่ได้เขาอยากจะกลับมาหาคุณ นะ ในช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเหมือนกับเขาเรียกว่าเขาอาจจะไปทุ่มเทเวลาให้กับงานนะคะเพื่อที่จะได้ไม่คิดฟุ้งซ่านเพื่อที่จะได้ไม่คิดมากเอาเวลาไปโฟกัสกับเรื่องงาน นะ แล้วถ้าถามว่าเขากับคุณจะได้มีโอกาสกลับมาเจอกันได้มีโอกาสกลับมาคุยกันไหมได้นะคะ ถึงบอกว่าไพ่ Judgment ขึ้นมาเมื่อกรรมมันยังไม่หมดจากกันก็คือจะได้วนเวียนกลับมาคุยกันอีกกลับมาคบหากันอีกนะ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าแล้วการกลับมาเนี่ยความสัมพันธ์จะเป็นยังไงต่อไปนะจะมั่นคงมากขึ้นกว่าเดิมไหม ได้ไพ่ Magician ได้ไพ่สี่ดาบ ได้ไพ่ห้าไม้ ได้ไพ่ควีนถ้วย แล้วก็ได้ไพ่เจ็ดดาบ การกลับมาความสัมพันธ์มันไม่ได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ การกลับมาความสัมพันธ์มันยังมีการวนเวียนอยู่กับปัญหาเดิมๆเรื่องเดิมๆนะการอดทนการรอคอย หลายครั้งที่เขาอาจจะทำให้คุณรอเก้อ นัดแล้วไม่มาพูดแล้วไม่ทำ บอกว่าจะทำก็ไม่ทำบอกว่าจะมาก็ไม่มานะคะ เหตุการณ์เดิมๆเหตุการณ์ซ้ำๆมันก็คือจะเกิดขึ้นอีกนะคะความขัดแย้งมันก็จะเกิดขึ้นอีกความไม่เข้าใจในตัวเขามันก็จะเกิดขึ้นอีกนะคะการวิ่งไล่ตามเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยแล้วกับการตามกับการวิ่งไล่เขา นะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้สำหรับชาวกองที่สองนะ ถ้าถามว่าคนเก่าที่คุณยังคิดถึงคุณเขาจะได้กลับมาคืนดีกันไหมนะอาจจะได้กลับมาพูดคุยกัน นะคะได้กลับมาพูดคุยกันและสุดท้ายคุยกันไม่นานเดี๋ยวเขาก็จะกลับไปเหมือนเดิมอีก นะเพราะคนคนนี้โอกาสที่เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองมันอาจจะยากนิดนึง นะคะแต่ถามว่าเขาจะกลับคุณกับเขามีโอกาสกลับมาคุยกันไหมมีนะแต่กลับมาแล้วปัญหาเดิมๆเรื่องราวเดิมๆมันก็จะเกิดขึ้นซ้ำๆอีก นะคะคราวนี้ก็อยู่ที่คุณตัดสินใจแล้วนะว่าคุณจะ อยากมีความสัมพันธ์แบบไหน นะคะจะเริ่มต้นใหม่หรือจะรอคนเก่า นะคะ รอคนเก่าเรื่องราวเก่าๆปัญหาเก่าๆเรื่องราวเดิมๆมันก็ยังเกิดขึ้นซ้ำซากกับคุณ ทำให้คุณปวดหัวทำให้คุณไม่สบายใจ นะโดยเฉพาะในเรื่องของการที่ อย่างที่บอกนะคะว่าการหว่านเสน่ห์หรือเป็นคนที่ชอบโปรยเสน่ห์ นะแล้วคุณก็วิ่งไล่จับเขาไม่ทันหรอกค่ะ นะตามเขาไม่ทันหรอกเพราะเขาจะพลิ้วมาก นะแต่ถามว่าการที่ยังช่วงที่ไม่ได้คุยกันเนี่ยเขามีคิดถึงคุณไหมเขามีคิดถึงคุณ นะคะเขายังมีคิดถึงคุณอยู่ค่ะ แล้วเขาก็จะกลับมาหาคุณจะกลับมาง้อคุณแต่พอกลับมาแล้วทุกอย่างมันก็กลับไปเป็นเหมือนเดิม นะคะ สำหรับใครที่มีเรื่องราวตรงกับกองที่สองนะคะ เรื่องราวของคุณถ้าตรงตรงนี้นะก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณนะคะไพ่เป็นเพียงแค่ในเรื่องของการทำนายเท่านั้นนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดติดตามเป็นค่าครูให้กับแม่หมอด้วยนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามนะคะ